สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า นะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบเอ็ด กันนะครับเรามาสรุปผลของวันที่ เก้า กันก่อนนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้นะครับ เด่นสองตัวสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่สองและก็สามนะครับฟันไปที่สามนะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลนะครับศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับในส่วนของเด่นสองตัวถือว่าหลุดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่ห้า หลักหน่วยบนนะครับมาหนึ่งตัวนะครับของเด่นเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ส่วนเด่น วิ่งรูดสองกับสามหลุดไปนะครับยังไงขอไปเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่ศูนย์และก็แปดนะครับฟันไปที่ศูนย์นะครับ ผลนะครับศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับก็เข้ามาที่ศูนย์หลักร้อยบนและก็หลักหน่วยล่างนะครับ อ่า ก็ ถือว่ากลับมาเดินต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนคู่จับวินนะครับพลาดไปแต้มเดียวนะครับสำหรับที่คู่จับวินสองสูตรนะครับ ผมจับวินไว้ที่สามศูนย์นะครับแต่ว่าล่างออกสี่ศูนย์นะครับก็น่าเสียดายอยู่นะครับ พลาดแต้มเดียวนะครับแต่ก็ยังได้รูดศูนย์นะครับสำหรับ สูตรลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในแนวทางของวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กันเลยนะครับ ก็เน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับเช่นเดิมนะครับแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกครั้งนะครับและก่อนที่จะนำไปใช้ด้วยนะครับทุกอย่างเป็นการ วิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงการนำแนวทางนะครับมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เริ่มกันที่เด่นสองตัวนะครับลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ คำนวณได้ที่ศูนย์ และก็หนึ่งนะครับ ฟันไปที่หนึ่งนะครับสำหรับแนวทางวันที่สิบเอ็ดนะครับและก็ยังให้ระวังเบิ้ลหามไว้เช่นเดิมนะครับ ตามสูตรคำนวณนะครับยังให้ระวังเบิ้ลหามไว้เช่นเดิมนะครับมีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชุดคู่ศูนย์นะครับ ก็จะได้ที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด และก็ศูนย์ แปดนะครับ ชุดคู่หนึ่งนะครับก็จะได้ที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด และก็หนึ่ง แปดนะครับ ชุดสามตัวนะครับ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด แล้วก็สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ คำนวณที่ห้า หนึ่ง และก็แปดนะครับ ชุดสองตัวนะครับฟันไปที่ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับ ชุดคู่ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับศูนย์ ศูนย์ และก็ศูนย์ เจ็ดนะครับ ชุดสามตัวนะครับฟันไปที่ แปด หนึ่ง เจ็ดนะครับ เด่นสองตัวนะครับศูนย์และก็หนึ่งนะครับมาชนกับเด่นสามตัวนะครับมาชนกันที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ หนึ่งนะครับมาชนกับตัวฟันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งมีโอกาสมามากกว่าศูนย์นะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะมาชนกระเด็นสามตัวนะครับเพราะฉะนั้นจะมีโอกาสมามากกว่าศูนย์นะครับแต่ก็ยังเน้นย้ำเช่นเดิมนะครับศูนย์นะครับ มีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับศูนย์และก็หนึ่งนะครับสำหรับเด่นสองตัวนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับ แต่ถ้าตัว ที่สูตรเน้นให้นะครับมาชนกระเด็นสามตัวนะครับ โอกาสนะครับก็จะมาเอ็นเอียงมาที่หนึ่งนะครับหรืออาจจะมาทั้งศูนย์และก็หนึ่งอันนี้เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับหรือตัวชนนะครับอาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวรอง ที่ศูนย์ก็ได้ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับสำหรับแนวทางวันที่สิบเอ็ดนะครับ ศูนย์และก็หนึ่งนะครับผมเลือกไปที่หนึ่งเลยนะครับ ชอบไปที่หนึ่งนะครับรองไปที่ศูนย์นะครับย้ำนะครับว่า ศูนย์ในแนวทางวันที่สิบเอ็ดมีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวให้เพื่อนๆถ้าจะนำไปวิ่งรูดนะครับให้นำไปใช้เป็นทั้งสองตัวนะครับแล้วก็เน้นไปที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าตามสูตรคำนวณนะครับศูนย์นะครับมีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ให้เน้นวิ่งรูดไปที่หนึ่งนะครับแล้วก็ รองไปที่ศูนย์นะครับให้กันศูนย์ไว้ด้วยนะครับ หรืออาจจะมาทั้งสองตัวนะครับแต่ถ้าเน้นให้เน้นไปที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ชุดสองตัวนะครับ ผมชอบส่วนตัวนะครับชอบไปที่หนึ่งเจ็ดนะครับฟันไปที่หนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็รองชุดหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับก็จะเป็นศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์นะครับ คู่สามตัวนะครับ ชอบตามตัวฟันเลยเช่นเดียวกันนะครับแปดหนึ่งเจ็ดนะครับ ชุดนี้ชอบมากที่สุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเน้นวิ่งรูดหนึ่งนะครับรองศูนย์นะครับ สองตัวนะครับเน้นไปที่หนึ่งเจ็ดรองหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็รองศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับ ชุดสามตัวนะครับเน้นไปที่แปดหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็หวังว่าแนวทางนะครับของวัน ของลาวพัฒนาวันที่สิบเอ็ดนะครับจะกลับมาเดินต่อนะครับสำหรับเด่นสองตัวนะครับหลังจากงวดที่แล้วพลาดไปนะครับ เข้าแค่เด่นสามตัวนะครับสำหรับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ สูตรนี้ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับ ต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ เด่นสองตัวนะครับ คำนวณได้ที่เก้า และก็สองนะครับ ผมฟันไปให้ที่เก้านะครับ คู่สามตัวสองตัวนะครับ เช่นเดิมนะครับนำเด่นสองสูตรนะครับ มาจับวินกันเช่นเดิมนะครับ ก็จะได้ที่ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า สอง และก็หนึ่ง เก้า สองนะครับ คู่สองตัวนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ จะได้ที่ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า และก็หนึ่ง สองนะครับ สำหรับชุด เน้นนะครับของ ชุดคู่จับวินนะครับ ให้เน้นไปที่ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า และก็หนึ่ง เก้านะครับ ให้ไว้สามชุดเช่นเดิมนะครับ หนึ่ง เก้า แล้วก็ศูนย์ เก้านะครับ และก็ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบตาม ชุดคู่จับวินนะครับ เด่นสองสูตรนะครับ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ จะนำไป ใช้เป็นสี่ตัวนะครับ ให้นำเด่นสองสูตรนะครับ ไปจับวินกันได้เลยนะครับ อาจจะเอาไปทั้งสี่ตัวนะครับ เล่นสี่ตัว หรือจะตัดเป็นสามตัว อันนี้แล้วแต่ที่ผมตัดไว้ให้นะครับ แต่สี่ตัวนะครับ อันนี้ผมต้องย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ สี่ตัวมีโอกาสเข้า มีโอกาสที่จะมายากนะครับ โอกาส ที่จะมาทั้งสี่ตัวนะครับ ความเป็นไปได้มันก็น้อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ จะนำไปใช้เป็นสี่ตัว ก็นำเด่นสองสูตรไป ไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับ ผมให้เน้น วิ่งรูดนะครับ แล้วก็จับคู่สองตัวสามตัว นะครับ เพื่อลดความเสี่ยง สำหรับเด่นสองตัวของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ส่วนตัวผมชอบไปที่เก้านะครับ รองไปที่สองนะครับ สำหรับชุด สามตัวนะครับ ก็ตามสูตรฟันไว้เลยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง เก้า แล้วก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ แต่ให้เพื่อนๆระวังชุดนี้ไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ทำไมถึงให้ระวังนะครับ เพราะว่า มาชนกับชุดคู่ สามตัวของสูตรหลักนะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์ หนึ่ง สอง ให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าในส่วนของชุดสามตัวสูตรหลักนะครับ มี สอง หนึ่ง ศูนย์ ด้วยนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับสูตรหลักนะครับวิ่งรูดหนึ่งลองศูนย์นะครับสูตรใหม่นะครับวิ่งรูดเก้าลองสองนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับเน้นที่หนึ่ง เจ็ด ลองหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็ชุดสามตัวเน้นไปที่แปด หนึ่ง เจ็ดชุดเดียวเลยนะครับ อาจจะ รองชุดนี้ไว้หน่อยนะครับ สำหรับสอง หนึ่ง ศูนย์นะครับ เพราะว่ามาชนกับสูตรนี้นะครับก็ให้ระวังไว้ นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดจะนำไป ใช้เพื่อจะกันไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่า แนวทางนะครับจะถูกใจเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับยังไง ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงให้ ในทุกๆครั้งด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับทั้งสองช่องเลยนะครับทั้ง ช่องหลักนะครับเขยสุพรรณพารวยหกสามเก้านะครับแล้วก็ช่องสำรองนะครับ เขยสุพรรณพารวยเก้าเก้าเก้าทั้งสองช่องเลยนะครับยังไง ฝากกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมแนวทางในวันนี้นะครับปังๆเฮงๆรวยๆนะครับ กับแนวทางหวยลาวพัฒนากันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ